เปิดราคาห้องพักสุดหรูวิวดีที่แม่ชมยกครอบครัวใหญ่ไปพัก ซุปตาแนวหน้าเมืองไทย ชมพู่ อารยา กับคุณพ่อนักธุรกิจน็อต วิศรุตเป็นคู่รักที่เพียบพร้อมไปด้วยความน่ารัก ยิ่งเห็นโมเมนต์หวานแหววของพวกเขาก็ยิ่งน่าอิจฉา โดยทั้งสองคนก็มีทายาทด้วยกันสองคน เป็นน้องฝาแฝดสายฟ้าพายุ จากที่ใครได้ติดตามไอจีของแม่ชม จะเห็นว่าตอนนี้แม่ชมพาครอบครัวใหญ่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่เกาะกูด พักที่โซเนวาคีรี โดยแม่ชมได้ปล่อยเซตสุดแซ่บเซ็กซี่สุดๆของตัวเองมาแล้วนั้น โดยที่พักโซเนวาคีรีเป็นสไตล์วิลล่า ราคาห้องพักเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 บาท ไปจนถึงหลัก 300,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ ส่วนไฮไลท์ของที่นั่นก็มีหลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรับส่งส่วนตัวเอาไว้คอยบริการในการเดินทางของแขกผู้มาเข้าพัก หรือจะเป็น Teapot Dining ประสบการณ์การทานอาหารลอยฟ้า บนกระเช้าลอยฟ้ารูปรังนก